ยิ่งใหญ่อลังการสมฉายาเจ้าแม่แอร์เมสมือสองรายใหญ่ที่สุดของเมืองไทย สำหรับมาดามพัดซังพลอยณภัสศรีสำราญโชคแห่ง Greasy House ร้านแบรนด์เนมชื่อดัง ที่ได้รับความไว้วางใจจากเหล่าเซเลบคนดังมากมาย ที่ล่าสุดตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขายฝากฝากขายสินค้าแบรนด์เนมหรู เปิดตัวธุรกิจใหม่ Cash My Bag ที่พร้อมจะเปลี่ยนแบรนด์เนมหรูของคุณให้กลายเป็นเงินสดได้ง่ายๆ ที่สะดวกปลอดภัยด้วยทีมงานมืออาชีพ เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย กับการให้บริการ One Stop Service สำหรับสินค้า Luxury ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาหรู High Jewelry รถซุปเปอร์คาร์ เสื้อผ้าแบรนด์เนม รวมทั้งบริการความงามจากเกาหลี ภายใต้การบริหารงานที่มีประสบการณ์กว่า สิบเจ็ด ปีครับ
วันนี้ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่เราก็อยู่ในวงการมา สิบเจ็ด ปีละ
ครับ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็เติบโตมากขึ้น และก็เข้าใจวิธีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้จ่ายของคนทั่วไปทุกวันนี้ก็คือจะติดภาพของความแบบใช้ชีวิตติดแกรมมีความ luxu แต่ในความ luxu นั้นน่ะมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ก็เลยอยากให้นึกถึง Cash My Bag เอาไว้ค่ะ
อะไรถึงทำให้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา
อะไรที่ทำให้เกิดธุรกิจนี้ต้องเริ่มมาจากว่าวิกฤตทางการเงินของตัวเอง เริ่มต้นมาจากแบบว่าสิบกว่าปีที่แล้วก่อนที่จะมาเกิดธุรกิจนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินณตอนนั้นคือธุรกิจเราล้มละลาย แล้วเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่จะขายได้ที่จะมาทำเงินได้ หันไปมองกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยซื้อไว้ที่เก็บไว้ในตู้ แล้วเราก็เอาไปขาย มันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้เพื่อให้เราต่อชีวิตมาได้ทุกวันนี้
อืม
ใช่ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เป็น Cash My Bag ขึ้นมาค่ะ
ซึ่ง Cash My Bag ก็มาต่อยอดการแบบว่าให้ทุกคนวิ่งเข้ามาหาเรา
ใช่ใช่ ให้ทุกคนเข้ามาหาเรา เหมือนสมมุติว่าใครขาดสภาพคล่องทางการเงิน ก็ให้นึกถึง Cash My Bag บางคนอาจจะได้กระเป๋ามาที่แบบได้จากของรักของหวง แล้วก็ยังไม่ได้อยากขายมัน ก็เอามาฝากไว้ก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็คือเท่ากับโรงรับจำนำทุกอย่างถูกกฎหมายหมด ใช่
หลายคน
ตรงนี้
แอบ
เห็นว่าทาง Cash My Bag เองก็คือการันตีในเรื่องของการกำหนดราคาว่ามันยุติธรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ คือเราจะไม่กดราคา เราจะดูราคาของ pricing ของตลาดว่า
ครับ
ตอนนี้ตลาดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า เราก็จะดูราคาว่า เอ้ย ราคาสมเหตุสมผลกับตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถเอาเงินก้อนนั้น แต่กระเป๋าใบนั้น หรือนาฬิกาชิ้นนั้น ของที่คุณรักชิ้นนั้น ยังคงอยู่กับเราไป อย่างเงี้ยค่ะ
การันตีเรื่องราคาเรื่องความยุติธรรมว่ามาตรฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ มาตรฐาน ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้พูดถึงความสบายใจให้กับลูกค้าที่กำลังจะอาจจะมาเป็นลูกค้าของ Cash My Bag
ลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านสบายใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาที่ Cash My Bag คุณสามารถได้รับเงินสด แล้วก็คืออนุมัติอะภายในหนึ่งชั่วโมง ได้รับเงินสดไปในทันที แล้วก็กระเป๋าหรือสินค้าที่คุณมาฝากไว้จะถูกเก็บรักษาอย่างดี ก็คือว่าจะอยู่ในห้องนิรภัยที่แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเลย อ่า แล้วก็คือจะดูแลอย่างดีสำหรับกระเป๋าชิ้นนั้นๆ
เหมือนทาง Cash My Bag ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะกับสินค้าทรัพย์สินของลูกค้าที่เอามาฝากไว้กับเราค่ะ
กับสินค้าทรัพย์สิน
ทีนี้ทางลีเดียค่ะมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีเลยค่ะก็ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทำงานในวงการมาแบบเป็นยี่สิบปี เราก็จะมีของแบรนด์เนมที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยากจะได้ชิ้นใหม่บ้างแหละเราก็อาจจะเอาของของอันที่ไม่ได้ใช้แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยมาที่ Cash My Bag ก็ได้แล้วเราก็จะได้แบบไปดูใบที่เราอยากจะได้มาใช้มาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีหมดเลยนาฬิกงนาฬิกาเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่ที่คิดว่าเออ มันก็สามารถเอามาให้ที่ Cash My Bag ได้ค่ะ
น้องมุกอะลูก
ค่ะมุกว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็แบบชอบช้อปปิ้งเนาะบางทีเราไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องช็อปช็อปแล้วก็มาไว้ที่บ้านแบบเต็มไปหมดบางทีเราก็ trade ไปเรื่อยๆแล้วเพื่อได้ว่าแต่งตัวใหม่ๆได้เรื่อยๆด้วยค่ะ
เพราะสินค้าพวกนี้มันสามารถสร้างกำไรให้กับเราได้ด้วย
ใช่ค่ะราคาก็ขึ้นด้วย
ใช่ใช่เป็นการ invest ได้ด้วย
พี่แมทธิวล่ะคะ
ครับผมก็ยินดีฮะกับ Cash Back นะครับก็เป็นเป็นธุรกิจที่เหมาะกับยุคนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็เห็นอยู่ว่าหลาย ๆ ท่านก็ชอบซื้อสินค้าแบรนด์เนมนะฮะบางทีก็ก็ต้องมีการใช้เงินหรือจะจะนำเงินไปลงทุนในบางอย่าง แต่ก็ของก็ไม่อยากจะขายซะทีเดียว
ครับ
ก็ก็นี่แหละฮะมาที่ที่เราเราไว้ใจได้แล้วก็ที่สำคัญคือได้ราคาตลาดไม่มีการกดราคาผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็ก็เชื่อใจได้จริง ๆ ครับอยู่ในวงการมาขนาดนี้แล้วครับ ก็ว่างๆจะเดี๋ยวแวะมานะครับ
ใช่แวะมาเหมือนกันค่ะ
ยินดีดูแลยินดีดูแล support support
support support ภรรยาใช่ไหมคะ
support support นะครับ
support
เออเอาคุณพัด
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่แพทช่วยฝากหน่อยค่ะมันตรงนี้มันตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็สามารถไปตามได้ที่เว็บไซต์หรืออินสตาแกรมยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก Cash My Bag ด้วยนะคะ ก็คือว่าบริษัทของเราออฟฟิศแล้วก็โชว์รูมเนี่ยค่ะ ที่สามารถที่จะเอ่อเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับ Luxury Brand Name นะคะ ก็คือว่าบริษัทเราตั้งอยู่ที่แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ แล้วก็ติดตามช่องทาง Instagram ไอ จี Facebook TikTok ได้ที่ Cash My Bag ตรงตัวเลยใช่ค่ะ
อืม
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอน
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอนที่เดียวจบครบ